สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะเล่นเป็น guideline ให้นะคะ เป็นตัวอย่างสำหรับเพลงเธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวกำลังจะลงหน้าเพจ เข้าไปที่อัลบั้ม tab นะคะ เบอร์ เพลงเบอร์ 90 พอดี เธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้ประกอบละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพกำลังฮิตมากๆอ่ะคราวนี้เดี๋ยวค่อยๆไปทีละนิดนะคะ แบบนี้เป็น tab ก่อนอื่นเลยถ้าใครไม่เคยเล่นนะคะ ดูคลิปสอนอ่าน tab ก่อนนะ พอดูคลิปเสร็จแล้วเราค่อยๆมาเล่นตามไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเล่นธรรมดาแบบไม่ใส่เทคนิคก่อน แล้วก็เริ่มกันด้วยที่ 3 ตั้งสายให้ตรงก่อนด้วยนะตั้งสายให้ตรง ระหว่างที่ตั้งสายขอขอบคุณอูคูเลเล่นะคะ เป็นงาน custom จากที่บ้านอูคูเลเล่ ไฮโซมากๆ มีสลักชื่อเป็นนุ้ยกระจังด้วย ขอบคุณ มากค่ะ <laughs> ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง เสียงเพราะจริงๆนะเนี่ย อันนี้เป็นไซส์โซปราโนนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราค่อยโพสต์ถามกันไว้หน้าเพจก็ได้นะ งาน custom ก็คืองานสั่งทำพิเศษของใครของมันระบุได้เลยว่าแบบตัวไหนอะไรยังไง อยากจะได้ไม้อะไรมีลายยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ่ะ คราวนี้พอเข้าเพลงนะคะ ขึ้น intro มันจะเป็นอย่างนี้เริ่มด้วย 3 3 2 0 2 3 7 7 เอาใหม่ ได้ตัวใหม่มาตื่นเต้นเอาใหม่ 5 6 7 8 3 2 0 2 3 7 2 0 3 0 2 0 1 0 1 3 0 2 0 2 4 แล้วก็ 3 2 0 5 3 3 2 0 จะได้ intro ตอนขึ้นมานะคะ คราวนี้พอเข้าเพลงเราก็ค่อยๆเล่นไปทีละนิด ตรงที่เห็นเป็นคอร์ดก็คืออย่างเข้าบรรทัดที่ 2 V1 นี่นะคะ ท่อน 1 เราก็จับคอร์ด C ไล่ลงมาแล้วก็ไล่ตามเลขตรงนั้น 4 0 3 0 0 3 0 2 4 อย่างนี้นะ ค่อยๆไป 4 0 3 0 0 3 0 2 4 ก็จะได้ท่อนแค่เพียงได้พบเธอก็หวั่นไหว แล้วก็ต่อ แค่เพียงสบสายตาก็ปักใจ ค่อยๆไปทีนิดนะ ลงรักเพียงแรกเจอ แล้วเธอ และเป็น A minor D minor ตึง 3 3 0 3 7 5 3 2 ตรงที่เป็นเลขเขียนอะไรไว้ข้างล่างเขียน 5ปุ๊บเขียน 3 เขียน 2 แล้วก็จับมาตามนี้ ถ้ามันเขียนเป็นเลขครบเป็นแถวนะคะ 4 เส้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องจับตามนั้นแล้วก็ดีดลงไปครั้งหนึ่ง ท่อน V2 ก็จะคล้ายๆเดิมไม่มีอะไร ก็ข้ามไปเสร็จแล้วพอท่อนฮุก F 2 0 4 2 0 0 2 4 0 E minor 0 D minor 1 2 2 0 คู่ 3 20 F 0 1 3 2 0 G 0 1 E minor 0 3 5 5 7 0 3 0 0 3เนี่ยหัดอ่านแท็บให้ได้ก่อนนะคะ คลิปสอนอ่านแท็บก็มีแล้ว ใครอ่านได้แล้วก็ค่อยๆเล่นไปปุ๊บ ตรงที่เป็นคอร์ดก็ให้จับเป็นคอร์ด แล้วก็ลากลงไป4เส้น เช่นเดียวกันตรงที่เป็นเลข4แถวเรียงขึ้นมาก็คือให้จับตามนั้น แล้วก็ลากลงไปนะคะ คราวนี้สมมุติใครทำได้แล้วเราจะใส่จังหวะมือขวาเข้าไปก็ได้ ถ้าคุณอยากจะแบบตีลงลงขึ้นขึ้นลงอะ ใส่ไปตรงที่เป็นถมถมดำๆอะนะ ลงลงขึ้น เราก็ใส่เทคนิคได้ แต่อันนี้ เราจะเล่นเป็นบอสซ่านะคะ อยากรู้ว่าวิธีเล่นเป็นยังไงก็ดูตามชีทเพลงคอร์ดที่ได้ลงไปแล้วด้วย เราก็จะทำเป็นตกยกตกตกยกตกตก คราวนี้พอทำคล่องแล้วเราจะใส่เข้าไป เดี๋ยวจะเล่นทั้งเพลงนะ ข้างหลังมีสงคราม ที่เหลือก็ซ้ำเดิมแล้ว คราวนี้เวลาเราเล่นแท็บแบบนี้อย่างเงี้ยอาจจะดูยากนะคะ เราควรจะหัดทีละนิดทีละนิดเริ่มจากการเล่นตัวเลข เล่นตัวเลขเสร็จแล้วค่อยๆสวมคอร์ดลงไป สวมคอร์ดได้แล้วเราค่อยมาใส่กันวิธีตีมือขวานะ การเล่น fingerstyle แบบนี้มันจะทำให้มันยากขึ้นได้หลายระดับหลายขั้นนะคะ ฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง สู้ๆ ดูคลิปสอนอ่านแท็บด้วยนะสำหรับคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ